ยินดีต้อนรับสู่ Jk Auto Reviews ช่องของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์ที่ครบถ้วนและน่าเชื่อถือที่สุด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหายานพาหนะใหม่ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ ที่นี่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกรีวิวตรงไปตรงมาและประสบการณ์การใช้งานจริงของรถรุ่นล่าสุด และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะรุ่นแรกจาก BMW ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า BMW ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดรถกระบะอย่างเต็มตัวด้วยรถกระบะรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งในกลุ่มรถกระบะระดับพรีเมียม ดีไซน์ภายนอกโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น ด้วยกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดรูปทรงล้ำสมัย และเส้นสายตัวถังที่เฉียบคมให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน สำหรับขุมพลัง BMW Pickup สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับตัวเลือกที่หลากหลาย ทั้งเครื่องยนต์เบนซินแบบเทอร์โบ หก สูบเรียงรุ่น Plug-in Hybrid และอาจมีเวอร์ชั่นไฟฟ้าล้วนในบางตลาด เครื่องยนต์ให้กำลังตั้งแต่ สามร้อย แรงม้าไปจนถึงมากกว่า ห้าร้อย แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ของ BMW ที่ให้ทั้งการขับขี่ที่มั่นคงและสมรรถนะออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหราสไตล์ BMW อย่างครบถ้วนด้วยวัสดุระดับพรีเมียม เช่นหนังแท้การตกแต่งด้วยอลูมิเนียมและไฟสร้างบรรยากาศที่สามารถปรับแต่งได้ หน้าจอดิจิทัลแบบโค้งที่รวมทั้งหน้าปัดและจออินโฟเทนเมนต์ทำงานด้วยระบบ iDrive รุ่นล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงนำทางและเครื่องเสียงระดับพรีเมียมจาก Harman Kardon ในด้านการใช้งานจริงกระบะท้ายได้รับการออกแบบมาให้ทนทาน พร้อมจุดยึดสัมภาระปลั๊กไฟและอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นฝาปิดแบบเลื่อนและตัวขยายพื้นที่ท้ายกระบะ ความสามารถในการลากจูงคาดว่าจะมากกว่า สามพัน กิโลกรัมทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งานทั่วไปและเชิงพาณิชย์ พร้อมด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถ สรุปแล้ว BMW Pickup สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและประโยชน์ใช้สอยสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะระดับพรีเมียมที่ให้ทั้งภาพลักษณ์และสมรรถนะในการขับขี่แบบเหนือระดับ รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้และต้องการติดตามรีวิวรถรุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตาม Jk Auto Review เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีหาดีที่เราจะนำเสนออีกมากมายเร็วๆนี้